รัฐมนตรีอย่างผมไม่มีอำนาจโดยตรง หมอตี๋สุดทนเขียนจดหมายเปิดผนึกแฉเบื้องลึกบ่อนระยอง ชื่อเจ้าของชัดพยานครบ ต้นตอแพร่โควิด-19 ทำพิษ พาทั้งจังหวัดทรุด จากกรณีที่นายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และสสระยอง ได้โพสต์ข้อความผ่าน FACEBOOK ก่อนหน้านี้ระบุว่า บ่อนระยองหรือทุกที่เป็นรัฐมนตรีก็ใช่ว่าจะสั่งให้หยุดได้ และสั่งไปแล้วก็ยังเห็นมีอยู่ ติดตามจดหมายเปิดผนึกเรื่องบ่อนในระยองได้เร็วๆนี้ ล่าสุดในเพจ FACEBOOK ของหมอตี๋สาธิตปิตุเตชะ ได้เปิดเผยจดหมายเปิดผนึกเรื่องบ่อนระยองโดยระบุว่า ผมช่วยดูแลสุขภาพคนไทยได้ แต่ผมย้ายผู้ว่าหรือตำรวจไม่ได้ จดหมายเปิดผนึกลงวันที่ 28 ธันวาคม 2020 บ่อนที่ระยองที่เปิดถาวร มีการลักลอบเล่นการพนัน โดยมีคนจำนวนมากเข้าออกในแต่ละวัน มีการได้เสียเม็ดเงินจำนวนมหาศาล และเป็นแหล่งแพร่เชื้อระบาดโรคโควิด-19 ได้เป็นอย่างดี ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกที่นี่ แต่เมื่อเดือนมิถุนายนปีนี้ ที่มีการระบาดของโควิด-19 รุนแรงในรอบแรก เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้เข้าทลายเพื่อจับกุมบ่อนพนันแบบเดียวกันนี้ ที่ท้องที่อำเภอเมือง ตำบลมาบตาพุด จังหวัดระยอง จนเป็นประเด็นข่าวดังไปทั่วประเทศ มีการโยกย้ายนายตำรวจพื้นที่5เสือที่รับผิดชอบและเกี่ยวข้อง โดยถูกย้ายไปประจำกองบังคับการเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงจากเบื้องบน แต่หลังจากนั้นไม่นานพอหมดกระแสจากสื่อและสังคม นายตำรวจทั้งหมดเหล่านี้ก็กลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมด้วยเหตุผลว่า ไม่พบว่าเกี่ยวข้องหรือมีส่วนรับผลประโยชน์จากบ่อนนี้แต่ประการใด สังคมตั้งข้อสงสัยหลายคำถามมากมาย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ติดใจ เพราะเข้าใจได้ว่าบ่อนนั้นได้ปิดตัวไปแล้ว จากกรณีทลายบ่อนดังกล่าว ท่านสสจังหวัดระยอง คุณหมอบัญญัติเจตนาจันทร์ ท่านได้ติดตามปัญหาเรื่องบ่อนนี้อย่างจริงจัง และนำไปพูดในสภาผู้แทนราษฎรหลายครั้งหลายครา รวมทั้งได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนหลายครั้ง โดยขณะนั้นเรียกร้องให้ย้ายผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้บังคับการตำรวจจังหวัด เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เหมือนจะไม่ได้รับการตอบสนองในแง่ของผู้บังคับบัญชาที่สูงขึ้นไปจากระดับจังหวัดในเวลานั้น บ่อนที่ระยองทั้งสองแห่งนี้และสองสถานการณ์นี้ ปรากฏเป็นข่าวชัดเจน เป็นของใคร ชื่ออะไร ตัวย่ออะไร จนแม้แต่ผู้สื่อข่าวก็ยังรู้ว่าเจ้าของชื่ออะไร อย่างไร มีบ่อนตั้งอยู่ที่ไหนบ้าง แต่ผมไม่พบว่าเขาได้ถูกดำเนินคดีแต่อย่างใด หรืออาจจะเป็นด้วยพยานหลักฐานโยงไปไม่ถึงหรืออย่างไร ยังเป็นคำถามที่สังคมและผมยังหาคำตอบไม่ได้ แต่โดยความจริงที่เกิดขึ้นคือ เมื่อมีเรื่องบ่อนเกิดขึ้น และเป็นที่สนใจของสังคม เมื่อถูกนำเสนอเป็นข่าว เป็นกระแส ก็จะมีการทำให้สังคมเห็นว่า ได้มีการแก้ไขปิดตัวลงแล้ว แต่เมื่อกระแสสังคมเงียบไป หรือสื่อมีเรื่องใหม่มาแทนที่ เราก็จะเห็นบ่อนที่ว่านี้กลับมาเกิดใหม่ทุกครั้ง ตามที่ปรากฏขึ้นอยู่ในขณะนี้ แน่นอนที่สุดเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ คนในสังคมก็ต้องสงสัยและตั้งคำถามว่าทำไมจึงไม่มีใครเอาจริงเอาจังแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ก็คือปราบปรามบ่อนให้หมดไป คนที่ต้องถูกตั้งคำถามมากที่สุดคือฝ่ายตำรวจ และฝ่ายปกครองบ้านเมือง ซึ่งรับผิดชอบโดยตรง โดยประชาชนมีความหวังที่จะพึ่งพาเพื่อใช้อำนาจหน้าที่ เข้าไปสั่งการให้จัดการบ่อนการพนันได้ แต่พอกระแสสังคมหมดไป ปัญหาดังกล่าวก็ไม่ได้รับการแก้ไขก็เป็นเรื่องธรรมชาติ ที่ประชาชนจะสิ้นหวัง และก็พุ่งเป้าไปที่อำนาจรัฐส่วนกลางว่าทำไมไม่จัดการ และหนึ่งในนั้นก็คือผมที่เป็นทั้งสสพื้นที่ และมีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยในรัฐบาลนี้ว่าทำไมจึงนิ่งดูดายต่อปัญหาจนถึงขนาดบางกลุ่มกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในผลประโยชน์ดังกล่าว ผมเรียนด้วยความสัตย์จริงว่าถึงแม้ผมเป็นรัฐมนตรี แต่ก็ไม่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงในปัญหาส่วนนี้ ผมเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขที่ดูแลในงานด้านสาธารณสุขเป็นหลัก แต่ในฐานะสสพื้นที่ ผมได้พูดถึงปัญหานี้หลายครั้ง รวมทั้งขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปจัดการ แก้ไขปัญหา จะได้รับคำตอบเสมอว่าจะไปจัดการให้ อาจจะด้วยความเกรงใจหรือเหตุผลอะไรก็ตาม แต่สุดท้ายบ่อนก็ยังดำรงอยู่ได้ตามที่เห็น ปรากฏปัญหาการระบาดเชื้อโควิด-19 ในระยองครั้งนี้ ผมนำเรียนปัญหานี้กับท่านนายกรัฐมนตรี ท่านนายกรัฐมนตรีรับทราบ แล้วสั่งการจนเกิดการเปลี่ยนแปลงผู้รับผิดชอบที่มีอำนาจหน้าที่ในจังหวัดนี้ไปแล้ว แต่ก็ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีก ณ วันนี้และทั้งปีที่ผ่านมา โลกของเรา ประเทศของเรากำลังต่อสู้กับโรคระบาดไวรัสโควิด-19 ถึงแม้ประเทศเราจะทำได้ดีมากๆ แต่สถานการณ์โควิด-19 ในโลกนี้ยังไม่ลดลง เพียงแต่มีความหวังในวัคซีนที่กำลังจะถูกฉีดให้กับประชากรโลก รวมทั้งประเทศไทย แต่โลกเราหรือประเทศไทยยังคงต้องต่อสู้กับโรคระบาดโควิด-19 ไปอีกอย่างน้อย 1-2 ปี บ่อนการพนันขนาดใหญ่เป็นที่รวมคนจำนวนมาก มีการพูดจากันใกล้ชิดและไม่ค่อยมีสติในการป้องกันตนเอง ถือเป็นแหล่งแพร่กระจายเชื้อโรคโควิด-19 ที่น่าเป็นห่วงจุดหนึ่ง การแพร่กระจายเชื้อแบบ super spreader ในบ่อนที่ระยองนั้น เกิดผู้ติดเชื้อจำนวนมาก ปัญหาที่จังหวัดและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจอคือ ผู้ติดเชื้อรายแรกไม่ให้ข้อมูลความจริงกับเจ้าหน้าที่สอบสวนโรค จนทำให้ผู้ว่าและสาธารณสุขต้องไล่ตามค้นหาผู้ติดเชื้อ ซึ่งเกิดขึ้นเร็วจนตัวเลขผู้ติดเชื้อสูงขึ้นมามาก จนเป็นอันดับ2ของประเทศ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วจากการปล่อยปละละเลย หรือจะจงใจหาผลประโยชน์ ผมไม่อาจทราบได้ แต่สุดท้ายทำให้ผู้คนในจังหวัดระยองและประเทศไทย ได้รับผลกระทบมหาศาล ทั้งตัวเลขเศรษฐกิจและการใช้ชีวิตแบบปกติสุขทั่วไป สิ่งที่ต้องทำวันนี้คือ หยุดและควบคุมโรคระบาดโควิด-19 ให้ได้ก่อน แต่เราก็คงจะไม่ปล่อยให้ปัญหาบ่อนการพนันที่เกิดจากคนไม่รับผิดชอบต่อสังคม เพียงไม่กี่คน สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้กับสังคม และประเทศไทยอีกต่อไป ผมเชื่อว่าปัญหาบ่อนการพนันเป็นมะเร็งร้ายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นำมาซึ่งการซื้อขายตำแหน่ง และทำให้กระบวนการยุติธรรมขั้นต้นบิดเบี้ยว ซึ่งจะทำให้มีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชน ต่อกระบวนการยุติธรรม ผมในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่ต้องทำหน้าที่ร่วมกับทุกภาคส่วน ในการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ในด้านการควบคุมโรค และดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด-19 ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ผมอยากเชิญชวนไปยังท่านนายกรัฐมนตรี ที่ผมเคารพในฐานะหัวหน้ารัฐบาล ถึงเวลาที่เราต้องเอาจริงและจริงจังกับแหล่งแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 มีชื่อว่าบ่อนถาวร ที่มีอยู่เกลื่อนกลาด ทั่วประเทศ ให้หมดไป เพราะถ้าเราไม่ทำ ถึงแม้มีวัคซีนแล้ว เราก็ยังต้องใช้เวลายาวนาน ที่จะต่อสู้ให้ชนะเสร็จเด็ดขาด เราเดินมาถึงการเป็นผู้นำระดับต้นของโลก เรื่องการฟื้นตัวจากโควิด-19 ผมอยากเห็นประเทศไทยยังรักษาการยอมรับในการต่อสู้กับโควิด-19 ด้วยการใช้เวลาเอาชนะโควิด-19 ให้เสร็จเด็ดขาดโดยเร็ว เป็นประเทศต้นของโลกเช่นเดิม พร้อมเดินคู่ขนานกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจทุกด้านไปด้วย และหลังจากนั้นเราค่อยมาทบทวนการแก้ปัญหาเรื่องบ่อนการพนันในประเทศไทยว่า จะใช้นโยบายไหน แก้ด้วยวิธีอย่างไร เช่นเปิดบ่อนเสรี มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มแข็ง หรือเปิดคาสิโนถูกกฎหมาย โดยให้ประชาชนร่วมตัดสินใจกับรัฐบาลด้วย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย